กราบขอบพระคุณครับเข้ามาแล้วก็แชร์กัน รายการดีๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วทีวีไม่ต้องดูแล้วไม่มีหรอก นะ สถานีโทรทัศน์นี่ก็พูดไง ไม่มีหรอกการวิเคราะห์อะไรมันขนาดนี้ไม่มี มันนะเหตุการณ์ชุมนุมยังไม่กล้าเลย ขี้ขลาดตาขาวทีวีไทย มีแต่เมื่อช่องส่องผี นะช่องส่องอะไรพวกนั้นไปแล้วก็สัมภาษณ์พวกร่างทรงนะแล้วก็ใบหวย นะขายยา ขายครีมอะไรเงี้ย นะมีแต่รายการพวกส่วนใหญ่ปัญญาอ่อน นะเดี๋ยวนี้เปิดทีวีถ้าไม่มีอะไรดู นะบางคนก็เอาไว้ดู Netflix อะไรต่างๆนะข่าวสารอะไรก็โอ้โหนำเสนอด้านเดียวไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเพราะอะไรกลัวจอดำ นะครับเพราะมีกฎหมายเลยควบคุมเพราะนั้นคนดูสื่อทีวีนะวันก็น้อยลงน้อยลงน้อยไปเรื่อย นะครับก็ต้องมาดูสื่อแบบผมเนี่ยแหละครับ นะ กล้าพูดกล้าอะไรต่างๆนะแต่ผมก็ตรงไปตรงมานะผมก็ไม่ได้ด่ารัฐบาลนะกับการวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้น เมื่อนักศึกษาเขาออกมาประท้วงขนาดนี้ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ นะก็คงจะกลับรับฟังความคิดเห็นอาจจะมีการแก้รัฐธรรมนูญมีอะไรต่างๆ2 สัปดาห์ก็น่าจะมีอะไรคืบหน้า นะครับนะก็น่าจะมีอะไรคืบหน้านะก็มีปารีนามีใครตะใครออกมาแล้วก็ว่ากันไปแล้วคนพวกนั้นเขาก็ตั้งคำถามให้มันมีเรื่องมีราวก็ปล่อยเขาไปเถอะ เราก็อย่าไปสนใจอะไร นะครับวันนี้ก็พวกช่องส่องผีอะไรก็ไปขอขมา นะ ย่าโมกับอีกย่าหนึ่งย่าบุญเหลือ นะพอกล่าวปุ๊บก็ดันพูดจากจังหวัดนครราชสีมาดันเสือกพูดเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช <laughs> สงสัยจกใจกลัวโดนกระทืบไงไม่รู้พอพูด ผิดปุ๊บโดนโหอะไร เห็นบอกบริจาคไป1.8 ล้านไง นะครับบริจาคให้ทางจังหวัดไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ยังไง1.8 ล้าน นะครับก็ดีครับเงินมันเยอะ ได้มาเห็นก็บอกหลายสิบล้านเนี่ยเงินบริจาคเนี่ย นะครับได้มาหลายสิบล้านเนี่ยพวก เนี่ยไอช่องส่องผี บางคนก็เรียกว่าช่องส่องหมี นะครับก็แล้วแต่จะส่องอะไรก็ส่องกันไปเถอะ แต่ผมดูว่ารายการก็มอมเมาประชาชนบิดเบือนประวัติศาสตร์ทะลึ่งตึงตังไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไปบอกย่าบุญเหลือเป็นเมียน้อยย่าโมเป็นเมียหลักทะลึ่ง นะ คนทั่วไปมาพูดเมียหลวงเมียหลักอะไรนี่ก็ตบบ้องหูนะครับเรื่องพวกนี้มาพูดเล่นไม่ได้ทะลึ่งตึงตัง นะก็ขอโทษขอโพยไปแล้ว นะครับแล้วก็บริจาคเงินไป1.8 ล้านก็เงินก็ทำให้มันดีขึ้นเป็นการเยียวยาคนโคราช ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือแต่มันก็ความทะลึ่งเนี่ยก็โดนแจ้งข้อหาพรบคอมอะไรหมิ่นประมาทอยู่หลายที่อยู่ก็ต้องคงต้องตามไปขอเข้ามาแล้วเห็นบอกต้องถอด คลิปเคิร์ฟอะไรออกจาก YouTube ด้วย นะคลิปอะไรต่างๆเนี่ยต้องถอดออกอะถอดจากช่อง8เสร็จแล้วก็ต้องมาถอดจาก YouTube ช่อง8ก็ซวยไปด้วย นะครับนะจอดำไปด้วย นะครับนี่ก็ว่ากันไปก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับช่อง8นะ ในการจะเอารายการประเภทมอมเมาประชาชนมาอะไรต่างๆเนี่ย นะครับก็ต้องคิดให้ดี ต้องคิดให้ดีนะครับก็ฝากไว้ช่อง8นะ สมัยก่อนเนี่ยผมก็ไปออกช่อง8บ่อยนะโอ้โหเกือบทุกวันนะฮะ นะครับนี่ก็เล่าให้ฟังนะว่าทีวีเดี๋ยวนี้มันต้องเอาตัวรอดเพราะไม่มีคนดูอ่ะ คนก็หันมาดูทนายคลายทุกข์กันหมด <laughs> เพราะอะไรกล้าพูดกล้าวิจารณ์ นะครับผมเป็นคนที่กล้าพูดกล้าวิจารณ์นะฮะ นะครับอันนี้ก็หลายๆเรื่องนะครับดูคอมเมนต์กันนิดหน่อยนะครับนะเป็นไงบ้าง นะประเทศกูมีเมื่อวานนี้ก็มีร้องเพลงประเทศกูมีนะ อาจารย์เชื่อไหมว่าอะไร ผู้ที่เป็นรัฐมนตรีทั้งหลายทำเพื่อประเทศชาติแต่ผมไม่เชื่อ ก็บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะ ครับก็ทำเพื่อประเทศชาติแล้วก็เพื่อตัวกูเองด้วยส่วนใหญ่เป็นงั้น ทีวีทุกวันนี้ไร้สาระดีดีดีนะครับ นะครับมีหลายๆเรื่องนะครับ อย่ารังแกเด็กนะอาจารย์นะครับก็ฝากตำรวจไม่จำเป็นก็อย่าไปออกหมายเรียกหมายจับก็ตักเตือนกันไป นะครับฝากด้วยครับ ทุกคนลูกหลานเราทั้งนั้นนะครับพี่น้องตำรวจครับ นะเจริญพรโยมเดชาอ๋อพระก็มานะ ผีที่ไหนจะมาให้ส่องนะมีแต่ผีจะส่องคนมากกว่าโกหกทั้งเพ เนี่ยนะมันปัญญาอ่อน นะครับYouTube คนดูตอนนี้ก็ 4,600 นะกด Subscribe กดกระดิ่งกันเยอะๆนะครับ เนี่ยอันนี้ก็Facebook 4,980 ก็ 5,000 ก็ 4,000 5,000 ก็ 5,000 ก็ประมาณ 10,000 คนแล้วครับ อ๋อศรีสุวรรณจะไปแจ้งความจับอะไร นักศึกษาอ้างยี่อะไรต่ออะไรเนี่ย ผมว่ามันบ้าไปแล้วไปฝากศรีสุวรรณนะครับเราเป็นนักกฎหมายเราบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอย่าไปรังแกเด็กเลยศรีสุวรรณผมเข้าใจ ว่าคุณเป็นนักร้องเรียนแต่บางเรื่องเนี่ยคุณก็นิ่งๆบ้างก็ได้ เห็นบอกจะไปแจ้งอะไรอ้างยงอ้างยี่อะไร มันผมว่ามันจะเกินไปนะ ก็ฝากคุณศรีสุวรรณนะครับว่าคุณก็ร้องเรียนทุกวันเรื่องเด็กเนี่ยนักศึกษาเนี่ยผมขออย่าเลยอย่าไปแจ้งเจิ้งอะไร นะครับนะปล่อยให้เป็นเสรีภาพเขาบ้าง นะครับมันจะไปอ้างยี่อะไรผมว่ามันไม่เข้าหรอกเป็นเรื่องการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่เคยดูทีวีมา5 ปีแล้วเมื่อไหร่จะเลือกตั้งอาจารย์ผมเบื่อแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็อยากให้มีการเลือกตั้งไวๆปารีนาก็บอกให้รออีก2 ปีครึ่งไม่ได้เหรอทนไม่ไหวหรือไงพวกขี้แพ้ นะเอ๋ปารีนาเขาว่ากัน นะปากเธอนี่ก็เลาะร้ายเหลือเกินนะเอ๋ปารีนาเนี่ย มีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้รัฐบาลนี้ออกไปโอ้โหมันลำบากเหมือนกันนะยากยกเว้นเขาลาออกเองรัฐบาลชุดนี้มันเหนียวแน่นอ่ะมีทั้งสวมีทั้งสสสนับสนุน นะกองทัพสนับสนุนเนี่ยมันลำบากอ่ะเอายากอ่ะ นะคนด่าทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ลาออกง่ายๆว่ารัฐบาลชุดนี้ บอกศรีสุวรรณให้ไปฟ้องเอ๋ปารีณาบ้างอย่าเล่นงานแต่เด็กนักศึกษานี่ประชาชนก็ฝากมาเพราะนั้นศรีสุวรรณก็เบาหน่อยนะครับอย่าเลยครับ ช่องซองหอ นะช่องซองหอย นะครับ ตำรวจเตรียมส่งหมายจับแกนนำนักศึกษาโดยวิธีการถ่ายรูปแล้วส่งหมายทีหลัง ก็ฝากพี่น้องครับตำรวจครับ อย่าไปจับเขาเลยเขาบอกคนยกป้ายก็โดนข้อหาสนับสนุนรับโทษ2 ใน 3ผมฟังตำรวจพูดแล้วผมก็รู้สึกยังไงนะครับบอกแล้วฝากพี่น้องตำรวจอย่าไปจับเลยครับ นะ อย่าไปจับมาเลยนะตักเตือนอะไรก็พอแล้ว นะครับ นะพี่น้องตำรวจนะผมก็รักตำรวจนะครับ นะไม่อยากให้มีอะไรไปจับเด็กจับอะไรต่างๆนะ มีคนด่า พี่ศรีว่ามันไม่มีอะไรทำ สงสัยอย่างนั้นผมว่ามันหยุดซะบ้างก็ได้นะ อย่ามันหยุดซะบ้างก็ได้นะครับ ขอบคุณอาจารย์ดีมากครับที่เป็นผู้ใหญ่ นะครับก็หลายๆคนครับ การเลือกตั้งท้องถิ่นจะมาเมื่อไหร่โอ้โหลำบากเลยผมถามเพื่อนผมที่เป็นกกต.จังหวัดเนี่ยเขาก็บอกว่านะดูแล้วเนี่ยเขาไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง นะผู้มีอำนาจบางคนเขาไม่อยากให้มีการเลือกตั้งแต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะอ้างว่า1ไม่มีงบประมาณ2กฎหมายยังไม่เสร็จ3แบ่งเขตยังไม่พร้อมเท่าที่ผมถามกกต.จังหวัดนะที่เป็นเพื่อนผมเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง นะครับ คดีปารีณาทำไมไม่คืบนะเพราะอะไรเพราะว่าเขา นะ มีคนดูแล มีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลมันก็ทำให้ช้า ก็พูดตรงๆส่วนจะดูแลแบบไหนยังไงเราไม่ทราบ มีผู้หลักผู้ใหญ่มันก็ทำให้คดีช้าได้ธรรมดา มองอะไรอาจารย์เนี่ยก็มองเข้าไป ที่กล้องตามองไม่ค่อยเห็นอาจารย์พูดดีมากขอบคุณครับ นะนี่มันมี2กล้องนะอันนี้ก็คือเขาเรียกอะไร YouTube อันนี้ Facebook นะครับนะ นะมีอะไรครับ มีแต่คนว่าพี่ศรีทั้งนั้นเลย นะครับว่าพยายามอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องเด็กอย่าไปแจ้งความอย่าไปอะไรต่างๆนะอาจารย์หีฮิ้ว นะครับอย่าลืมนะหีฮิ้วหีฮิ้วนะครับหีฮิ้ว <laughs> นะครับ จับนักศึกษาอีกหน่อยจะเหมือนสมัยถนอมประภาสนี่ครับนี่ FC เขาว่านะผมไม่ได้ว่านะรัฐบาลอย่ามาอุ้มผมนะ หัวเราะให้ฟังหน่อยครับอาจารย์เมื่อกี้ก็หัวเราะไปทีแล้วเอาอีกทีก็ได้วะไม่เป็นไรกูบ้าจี้อยู่แล้ว <laughs> อาจารย์หัวเราะศรีสุวรรณดังๆหน่อย <laughs> ได้เราเป็นคนบ้าจี้ FC ให้ทำอะไรกูทำได้หมดอ่ะ ถ้าได้อาจารย์เป็นนายกประเทศคงดีกว่านี้นะโอ้โหไม่แน่นะฮะนะครับ ผมอยู่เกาหลีครับชอบอาจารย์มากไม่ย้ายไปอยู่เกาหลีเหนือ <laughs> อย่าทำเด็กเลยขอร้องพูดดีมากครับอาจารย์ อยากรู้เหมือนกันนะคะเห็นแต่คลิปสดจากเชียงใหม่เสียงหัวเราะพูดไปแล้วหัวเราะไปแล้ว หัวเราะหน่อยอาจารย์หัวเราะบ่อยๆแม่งจะบ้าสิ <laughs> เอาอีกทีเว้ย ชอบมากประเทศเรามีคนอย่างพี่ศรีเยอะๆประเทศนะเนี่ยด่าเนี่ยด่า ศรีอย่างเดียวนะคนด่ากันเยอะนะ ตำรวจระบุชายชุดดำเป็นพวกนอกเครื่องแบบดูแลจุดสูง นะครับ ดูแลแล้วทำไมต้องเอาอะไรไปคุมเคิมอะไรรองโฆษกทบโพสต์อัดม็อบ ปลดแอกแค่ม็อบมุ้งมิ้งประเทศกำลังไปได้ดีทำมาหากินดีกว่า นะครับผมว่าอย่าพูดดีกว่านะเงียบๆดีกว่านะ รองโฆษกถ้าพูดแบบนี้อย่าพูดดีกว่า ศรีสุวรรณเดินเครื่องจี้ตำรวจเร่งเอาผิดแกนนำม็อบสสชี้กฎหมายต้องเป็นกฎหมายเอาก็ไปเถอะนะ เก่งกันเหลือเกินพวกมึง นะ